สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ 2 กุมภาพันธ์ปี 2566 ราคาทองคำปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบ 9 เดือน โดยณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะเคลื่อนไหวที่บริเวณ 1,952 ดอลลาร์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 101.081 จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 32.752 บาทต่อ 1 ดอลลาร์โดยได้รับปัจจัยหนุนนะคะจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐหลังเฟดนะคะมีมติเป็นเอกฉันท์ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% สู่ระดับ 4.50 ถึง 4.75% ตามที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ในการประชุมเมื่อวานนี้โดยถ้อยแถลงของเฟดยังคงให้ความสำคัญในการควบคุมเงินเฟ้อเป็นหลักและส่งสัญญาณบ่งชี้ว่าอัตราเงินเฟ้อได้เริ่มผ่อนคลายลงแล้วส่งผลให้ตลาดนะคะคาดการณ์ว่าวัฏจักรขาขึ้นของดอกเบี้ยของเฟดจะสิ้นสุดลงในปีนี้ด้านสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนยังคงยืดเยื้อโดยรัสเซียมองว่าการที่ชาติตะวันตกและอเมริกาสนับสนุนการช่วยเหลือด้านรถถังให้กับยูเครนถือเป็นการเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในสงครามโดยตรงขณะที่เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวดีขึ้นจากภาคการท่องเที่ยวแม้การส่งออกนะคะจะได้รับผลกระทบก็ตามด้านกองทุน SPDR ซื้อทองเพิ่ม 1.45 ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 918.5 ตันสำหรับวันนี้มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามเปิดเผยยอดคำสั่งซื้อสินค้าจากโรงงานประจำเดือนธันวาคมจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นอกจากนี้นะคะติดตามการประชุมของธนาคารกลางยุโรป ECB ธนาคารกลางอังกฤษ BOE ภาพรวมราคาทองคำปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งโดยมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,935 ดอลลาร์และ 1,920 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,900 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,965 ดอลลาร์และ 1,975 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,985 ดอลลาร์ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 30,000 บาทแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 30,400 บาทการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 2 กุมภาพันธ์ปี 2566 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำเพียง1ครั้งนะคะราคาเป็นบวกไปที่250 บาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมแล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ